ช่วงนี้ทำไมหน้าอวบๆหน้าบวมๆเวลาเรายิ้มอ่ะมันบางเห็นได้ชัดจนแบบรู้สึกแบบไม่มีความมั่นใจเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะแนทนะคะ ปัจจุบันเป็นฟรีแลนซ์พริตตี้ เอ็ม ซี ค่ะ ปัญหาช่วงแก้มเป็นอะไรที่ใหญ่มากสำหรับแนทเพราะว่าอาชีพที่แนททำเนี่ยต้องเจอตากล้องพี่ช่างแต่งหน้า หลายคนมากจะทักว่า เอ๊ะช่วงนี้ทำไมหน้าอวบๆหน้าบวมๆทั้งที่เราอ่ะบอกเลยนะทั้งออกกำลังกายทำทั้ง fat ทั้งรอยไหมทั้ง HIFU ปรากฏว่ามันไม่ลดและนอกจากนี้เวลาเรายิ้มอ่ะมันบางเห็นได้ชัดจนแบบรู้สึกแบบไม่มีความมั่นใจเลยอะค่ะสำหรับแนทแนทรู้จัก Hers Clinic ทาง Facebook Fanpage ค่ะ และนอกจากนี้ก็มีในเพื่อนในวงการหลายๆ คนได้มาใช้บริการที่นี่ด้วยทำให้แนทสนใจเลยอยากใช้บริการที่นี่ค่ะ วันนี้แนทเลยมาที่ Hers Clinic มาตัดไขมันกระพุ้งแก้มกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยเรียวขนาดไหน ค่ะตอนนี้ก็แนททำเสร็จแล้วแนทบอกเลยว่าเนี่ยพูดได้ปกติมากนี่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะ แล้วนอกจากนี้มันมีความเบา แต่ว่าจะมีความตึงๆเล็กน้อย แต่ตึงในที่นี้มันคือมันตึงแล้วยกกระชับมันรู้สึกแบบแก้มเล็กอะคลินิกที่นี่สะอาดมากอันนี้ต้องบอกเลยนะ สะอาดแล้วรู้สึกปลอดภัยมากๆ ก็หลังจากที่แนททำไปเข้าเดือนที่สองเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนที่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากดูเด็กลงเพราะว่าแก้มที่พี่แนทเคยมีอ่ะมันเล็กลงแล้วมันวีแล้วมันสวยเป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆไม่คิดเลยว่าเฮ้ยมันจะมีคนชมและเห็นการเปลี่ยนแปลงคือหน้าเรียวขึ้นและแก้มเธอหายไปเยอะมากซึ่งแบบภูมิใจจริงๆค่ะทำไปแล้วนะคะก็จะมีในส่วนของอาการตึงๆช่วงบริเวณข้างในแผลเนาะแต่ว่าเราสามารถกินข้าวได้ซึ่งแนทกินข้าวหลังทำเลยกินข้าวมันไก่และนอกจากนี้ก็แปรงฟันได้นะคะแต่ว่าคุณหมอเขาก็ได้กำชับไว้แล้วแหละว่าห้ามกินของร้อนของเผ็ดของหมักของดองภายในเจ็ดวันนะคะจะมีใช้น้ำยาบ้วนปากด้วยแต่ว่าไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆนอกจากการตึงเลยอันนี้หนูบอกเลยก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเหมือนได้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก้มที่มันทั้งย้อยแล้วก็ใหญ่แล้วก็ที่สำคัญคือเวลายิ้มแล้วมันหน้าบานเนาะแนะนำเลยค่ะที่ Hers Clinic ซึ่งคุณหมอบริการดีนะคะให้คำปรึกษาที่ตรงจุดและพี่ๆพนักงานที่นี่เขาน่ารักทุกคนใครที่สนใจเนี่ยเชิญเลยค่ะให้มาใช้บริการกัน